สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้เซ็ตยังมีอาการไม่ค่อยดี ถึงแม้ว่าจะบวกเพิ่มไป 1.36 จุด โดยปิดที่ 1,315.64 จุด คิดเป็นบวก 0.1% แต่ว่ามูลค่าซื้อขายค่อนข้างจะเบาบาง 33,459.72 ล้านบาท ในช่วงเช้าทำท่าจะดีนะครับ พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,321.79 จุด แต่ว่าช่วงสายๆ สลับลงมาอยู่ในโซนสีแดง แล้วก็ปิดพักเที่ยง ช่วงบ่ายอาการก็ยังไม่ดีขึ้น ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ 1,312.80 จุด ยังดีที่ในช่วงปิดตลาด ดันขึ้นมาอยู่ในโซนสีเขียวได้ แต่ก็บวกไปเพียงน้อยนิด 1.36 จุด ได้กราฟเซตเป็นแท่งแดงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับ แนวต้านในวันนี้ยังคงเดิม อยู่บริเวณ 1,317 จุด แนวต้าน swing high เดิมก็อยู่ที่ 1,345 จุด ส่วนแนวรับไม่ควรจะหลุดลงมาก็อยู่บริเวณ 1,300 จุด ดัชนีเซ็ตก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อ 2 วันก่อนสถาบันและนักลงทุนต่างชาติเป็นฝ่ายเทขาย วันนี้บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็เทขายออกมาด้วย ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศรับซื้อไปทั้ง 3 วัน สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ต่างชาติขาย 830.20 ล้านบาท กองทุนขาย 587.33 ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย 855.07 ล้านบาท รายย่อยซื้อ 2,272.60 ล้านบาท ต่างชาติยังคงเป็นฝ่าย short TFEX ขาย 12,004 สัญญา กองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย long TFEX กองทุนซื้อ 5,450 สัญญา รายย่อยซื้อ 6,554 สัญญา ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 9 หลักทรัพย์ หุ้นที่โดดเด่นแล้วก็แบกตลาด มี 3 ตัวสำคัญนะครับ ได้แก่ AOT Delta และ Advance ส่วน KBank ยังคงติดลบ และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุดที่ 2,061 ล้านบาท KBank ติดลบไป1บาท50 สตางค์ SCB ก็ติดลบไป1บาท50 สตางค์เช่นเดียวกัน หุ้นปตท.ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนอยู่ที่30บาท75 สตางค์ หุ้นในกลุ่มธนาคาร BBL ก็ติดลบไป2บาท TTB ติดลบไป1สตางค์ แต่ว่าธนาคารกรุงไทย KTB ปิดบวกไป50 สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้นส่วนใหญ่ใน Most Active ก็เป็น Most Active ในเชิงลบนะครับ มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่หุ้น IVL ซื้อขายกันที่ 429 ล้านบาท แล้วก็ติดลบไป 4% ร่วงลงมา 90 สตางค์ ลงมายืนที่ 19บาท60 สตางค์ หุ้น Plan B ติดลบ 20 สตางค์ลงมายืนที่ 4 บาท 10 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 134 ล้านบาท หุ้นแพลน B ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ อาจจะหลุดแนวรับสำคัญลงไปได้ หุ้น BBIK ก็เช่นเดียวกันนะครับ ร่วงลงมา 1 บาท 10 สตางค์ลงมายืนที่ 19 บาท 20 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 24 ล้านบาท โดยหุ้น TTCL ซึ่งเป็นหุ้นไซส์เล็กก็ติดลบร่วงฟลอร์ลงมาเป็นวันที่ 2 เมื่อวานนี้ติดลบไป 14 สตางค์ลงมายืนที่ 30 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 10 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นหุ้นไซส์เล็กที่มีมูลค่าซื้อขายมากๆเลยนะครับ อาการน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งร่วงมา 2 ฟลอร์ ส่วนหุ้น MGI Miss Grand International วันนี้ก็ร่วงลงมาเป็นวันที่ 3 ติดลบไปอีก 9% ร่วงลงมา 80 สตางค์ลงมายืนที่ 7 บาท 60 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 4 ล้านบาทเศษ ส่วนหุ้นมาเธอร์และ KK ถึงแม้ว่าจะได้ประโยชน์จากโครงการคนละครึ่ง plus แต่เมื่อวานนี้ก็ติดลบ KK ติดลบไป 5 สตางค์มาเธอร์ติดลบ 6 สตางค์ หุ้น BIS เบรก 52 week low นะครับ ติดลบไป 6% ร่วงลงมา 16 สตางค์ลงมายืนที่ 2 บาท 30 สตางค์ มีหุ้นที่ติด 20 Top Gain ซึ่งโดดเด่นที่สุดเมื่อวานนี้ และเป็นหุ้นตัวเดียวที่ปิดราคาในเชิงบวกด้วย Robot Trade โดยเมื่อวานนี้บวกไป 5% ดีดขึ้น 2 บาท ขึ้นมายืนที่ 41 บาท 75 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 1,918 ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดลำดับที่ 2 ได้แก่หุ้น True บวกไป 30 สตางค์ขึ้นมาที่ 11 บาท 50 สตางค์ หุ้นสุภาลัยก็บวกไป 50 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 17 บาท 30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 116 ล้านบาท หุ้น TKN เถ้าแก่น้อย อาการก็ยังไม่ค่อยดี แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็บวกไป 12 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 4 บาท 72 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 101 ล้านบาท มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น BPP บ้านปู Power AOT และ TKN เถ้าแก่น้อย volume alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ BBIK iNet REIT และหุ้น Plan B Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta AOT และหุ้น True Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Gulf CPO และการบินไทย วันนี้เราจะไปส่องดูหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain คัดเลือกตัวที่มีวอลลุ่มสูงๆนะครับ แล้วก็สามารถจะเล่นเทรดเก็งกำไรพอได้ จะมีตัวไหนบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ หุ้นตัวแรกหุ้น Hydro ไฮโดรนี้ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ หุ้นไฮโดรไฮโดรเทคมีความโดดเด่นตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม พุ่งเป็นจรวด ช่วงกลางเดือนพุ่งขึ้นไปถึง5บาท70 สตางค์ แต่ก็ลงมาพักตัวค่อนข้างลึก ทำจุดต่ำสุดไว้ที่2บาท98 สตางค์ จากนั้นในช่วงต้นเดือนตุลาคมก็ดีดขึ้น ขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท แล้วลงมาพักตัวไม่หลุดราคา 4 บาท เราจะใช้แนวรับ 4 บาทเป็นจุด stop loss นะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันเมื่อวานนี้ ดีดขึ้นไปทะลุแนวต้านบริเวณ4บาท44 สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่4บาท56 สตางค์ แนวต้าน Take Profit ก็อยู่บริเวณ ราคา 5 บาท และราคา swing high ที่5บาท70 สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับบริเวณ 4 บาท ก็ลงมา รับแถวแถว3บาท50 สตางค์ ถ้ายังหลุดลงมาอีกก็มารับแถวแถว2บาท98 สตางค์ ซึ่งก็ยังคงเป็นแผนเดิมนะครับสำหรับหุ้นไฮโดร หลุด2บาท98 สตางค์จะดูไม่ดีจะกลับมาเป็นขาลง ใครเทรดหุ้นตัวนี้ก็ระมัดระวังกันด้วย หุ้นตัวถัดไปหุ้น Medis Group หุ้น Medis ทำราคา sideway โดยมีจุดต่ำสุด กรอบราคาด้านล่างอยู่ที่5บาท75 สตางค์ กรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่7บาท95 สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้นเมดิสมีแรงซื้อ หุ้นพุ่งขึ้นไปปิดที่ราคา7บาท30 สตางค์ ขึ้นไปจ่อแนวต้านบริเวณ7บาท45 สตางค์ โดยมีแนวต้านเส้น EMA 200 วันที่7บาท60 สตางค์ แนวต้าน Take Profit จะอยู่ที่7บาท95 สตางค์ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ก็ใช้แนวรับ6บาท55 สตางค์เป็นจุด Stop Loss ถ้าร่วงลงมามารับที่6บาท20 สตางค์ ถ้าหลุด6บาท20 สตางค์อาการจะไม่ค่อยดีนะครับ มีแนวรับสุดท้ายอยู่ที่5บาท75 สตางค์ ถ้าหลุดแนวนี้ลงไปจะลงไปทำราคานิวโล หุ้นตัวถัดไปหุ้น Platinum The Platinum Group ก็ยังคงใช้แผนเดิมนะครับ ถ้าหุ้นไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1 บาทลงไป ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมา ซึ่งก็เป็นไปตามนัดนะครับ เมื่อวานนี้มีแรงเด้ง โดยเปิดที่1บาท2สตางค์ขึ้นไปปิดที่ราคา1บาท12 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ1บาท17 สตางค์ ถ้ายังผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่1บาท28 สตางค์ และ1บาท43 สตางค์ ซึ่งเป็นแนวต้านบริเวณเส้น EMA 200 วัน โฟกัสที่แนวรับบริเวณ 1 บาทนะครับ ถ้าหลุดลงไปก็จะมีแนวรับอีกแนวหนึ่งอยู่ที่ 97 สตางค์ หลุด 97 สตางค์จะลงไปทำราคานิวโล หุ้นตัวถัดไปหุ้น AOT Airports of Thailand หุ้น AOT ก็เหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังคงใช้แผนเดิมนะครับ แนวรับที่ไม่ควรหลุดก็คือบริเวณราคา 39 บาท เมื่อวานนี้มีแรงซื้อ หุ้นขึ้นไปปิดที่ 41 บาท 75 สตางค์อยู่ใต้เส้นแนวต้านเส้น EMA 200 วัน ซึ่งยืนเหนือขึ้นไปนิดเดียวบริเวณ 42 บาท แนวต้าน swing high เดิมก็อยู่ที่ 44 บาท ยังคงใช้แผนเทรดเช่นเดิมกับเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน ห้ามหลุด 39 บาท ถ้าหลุดก็ลงมารับบริเวณ 35 บาท หุ้นตัวถัดไปหุ้นสกิน แลบอราทอรี่ หุ้นสกินก็เป็น IPO น้องใหม่ ช่วงนี้กำลังลงมาปรับฐานนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะลงมาปรับฐานได้เบ็ดเสร็จที่ราคาเท่าใด ฐานราคาต่ำสุดในปัจจุบันร่วงลงมาต่ำสุดที่1บาท52 สตางค์ เมื่อวานมีแรงซื้อดีดขึ้นไปที่1บาท72 สตางค์ แต่ท้ายตลาดมีแรงเทขายกดทับลงมาปิดที่1บาท59 สตางค์ ก็ใช้แนวรับต่ำสุด1บาท52 สตางค์เป็นจุด stop loss ครับ ส่วนแนวต้าน take profit ก็อยู่ที่1บาท76 สตางค์ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ มีแรงซื้อแต่ก็มีแรงขายกดทับ อาการแบบนี้ถ้าหลุด stop loss ต้องออกทันที หุ้นตัวถัดไปหุ้นศุภาลัย ศุภาลัยนี่กลับเป็นขาขึ้น ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนทำราคายก high ยก low ขึ้นไปทำ high สูงสุดไว้ที่ 18 บาท 50 สตางค์ แล้วลงมาพักตัวบริเวณเส้น EMA 200 วัน แถวแถวราคา 16 บาท 60 สตางค์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพยายามเบรกแนวต้าน 17 บาท 40 สตางค์ เบรกขึ้นไปได้แต่ยืนราคาไม่อยู่ ถอยกลับลงมาทดสอบแนวรับ บริเวณเส้น EMA 200 วันก็ไม่หลุดลงไป เมื่อวานนี้มีแรงซื้อกลับคืนมา พยายามเบรกแนวต้าน 17 บาท 40 สตางค์ ก็เบรกขึ้นไปได้แล้ว แต่มีแรงขายกดทับลงมานิดหน่อย ลงมาปิดที่ 17 บาท 30 สตางค์ วันนี้ถ้ายังคงมีแรงซื้อต่อเนื่อง ก็น่าจะเบรกแนวต้าน 17 บาท 40 สตางค์ขึ้นไปได้ ถ้าเบรกขึ้นไปได้แล้วยืนอยู่ แนวต้านถัดไปเป็นแนวต้าน Take Profit บริเวณ 18 บาท 50 สตางค์ เราโฟกัสที่แนวรับเส้น EMA 200 วันนะครับ ถ้าหลุด 16 บาท 60 สตางค์ ก็ยังมีแนวรับถัดไปอยู่บริเวณ 16 บาท 30 สตางค์ ถ้าหลุด 16 บาท 30 สตางค์ก็ภาพไม่สวย แต่ก็ยังมีแนวรับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ 15 บาท 20 สตางค์ และก็ไม่ควรหลุดแนวรับนี้เป็นอย่างยิ่ง หุ้นตัวถัดไปหุ้น AMARC หุ้น AMARC นี่โดดเด่นในช่วงต้นเดือนสิงหาคมทำราคาพุ่งขึ้นไป 2 ceiling แต่ ceiling ที่ 2 มีแรงขายกดทับลงมา โดยทำราคาสูงสุดไว้ที่ 4 บาท 40 สตางค์ ในช่วงปลายเดือนกันยายน ทำราคาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 3 บาท 50 สตางค์ แล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาลงมาทดสอบแนวรับ 2 บาท 66 สตางค์ ยังไม่หลุดแนวรับนี้ลงไปนะครับ เมื่อวานก็มีแรงซื้อเข้ามานิดหน่อย เด้งขึ้นไปปิดที่ 2 บาท 82 สตางค์ ก็ยังพอเล่นเทรดเก็งกำไรได้ ใช้แนวรับ2บาท66 สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ ถ้าร่วงลงมาก็ยังมีแนวรับบริเวณ2บาท44 สตางค์ซึ่งเป็นแนวรับแถวแถวเส้น EMA 200 วัน ถ้าไม่หลุดแนวรับปัจจุบัน2บาท66 สตางค์ก็จะมีแนวต้านสำหรับ Take Profit อยู่ที่3บาท2สตางค์แนวต้านถัดไป3บาท50 สตางค์ และแนวต้าน swing high เดิมที่4บาท44 สตางค์ แต่ดูแล้วหุ้น AMARC น่าจะทำราคาอยู่ในเชิงลบซะมากกว่านะครับ ให้ระมัดระวังด้วย หุ้นตัวถัดไปหุ้น AGE Asia Green Energy AGE ทำราคาโดดเด่น ในช่วงกลางเดือนกันยายนทำราคาสูงสุดไว้ที่1บาท37 สตางค์ ในปัจจุบันก็ลงมาพักตัว ยืนเหนือแนวรับ1บาท4สตางค์จากกราฟดูแล้วแนวรับนี้ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ 2 สัปดาห์ยังไม่หลุดลงไป เมื่อวานนี้มีแรงซื้อ หุ้นดีดขึ้นไปปิดที่1บาท7สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท9สตางค์ซึ่งเป็นแนวต้านบริเวณเส้น EMA 200 วัน แนวต้าน Take Profit ก็อยู่บริเวณ1บาท14 สตางค์นะครับ แนวต้านถัดไป1บาท22 สตางค์และแนวต้าน swing high เดิมที่1บาท37 สตางค์ เราโฟกัสที่แนวรับด้านล่าง อย่าหลุด1บาท4สตางค์ถ้าหลุดก็ยังมีแนวรับแถวแถวราคา 97 สตางค์แต่ถ้าหลุด 97 สตางค์นี่ มีโอกาสร่วงลงมา แนวรับด้านล่างอยู่บริเวณ 80 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น TKN หุ้น TKN ก็หลุดแนวรับสำคัญ บริเวณ 5 บาทลงมา 2 วันแล้วนะครับ ลงมาทำจุดต่ำสุดที่ 4 บาท 50 สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบัน 4 บาท 72 สตางค์ถึงแม้จะมีแรงซื้อ แต่ก็ควรจะระมัดระวังนะครับ ใครจะเล่นเทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุด 4 บาท 50 สตางค์โดยมีแนวต้าน Take Profit บริเวณแนวรับเดิม แถวแถวราคา 5 บาท ถ้าดีดขึ้นไปยืนเหนือ 5 บาทได้ ก็ต้องมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างจะมากด้วย หุ้นเถ้าแก่น้อยนี่ก็สูญเสียความเชื่อถือ จากนักลงทุนไปมาก ยังไงเทรดเก็งกำไรก็ต้องระมัดระวัง อาจจะมีแรงขายถล่มจะหลุดแนวรับ 4 บาท 50 สตางค์ลงไป Stop Loss เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น BVG Blue Venture Group หุ้น BVG นี่ก็ออกแนวโน้ม sideway แต่ดูแล้วน่าจะเป็น sideway down แนวรับแนวต้านมี swing high อยู่ที่2บาท24 สตางค์แล้วก็แนวรับกรอบด้านล่างอยู่ที่1บาท43 สตางค์อันนี้เป็นกรอบใหญ่นะครับ ถ้าใช้กรอบเล็ก กรอบแนวรับด้านล่างอยู่ที่1บาท68 สตางค์ กรอบแนวต้าน swing high ในกรอบเล็กก็อยู่บริเวณ 2 บาท เทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุดแนวรับ1บาท68 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ยังมีแนวรับ1บาท56 สตางค์ และก็แนวรับต่ำสุด1บาท43 สตางค์ อย่าหลุด1บาท43 สตางค์เป็นอันขาด ส่วนแนวต้านในวันนี้อยู่บริเวณ1บาท80 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้แนวต้าน Take Profit ก็อยู่ที่1บาท90 สตางค์และแนวต้าน 2 บาท แนวต้านเส้น EMA 200 วันอยู่ที่2บาท2 สตางค์ แนวต้าน swing high เดิมก็อยู่ที่2บาท24 สตางค์ ราคาหุ้นยังเป็น sideway down นะครับ เทรดหุ้นที่มีแนวโน้มแบบนี้ ต้องระมัดระวังและอย่าลืม Stop Loss ต้องเล่นอย่างมีวินัยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ